สวัสดีครับ ในคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวก็จะมาบอกวิธีการเพิ่มยอดวิวนะครับ หลายคนอาจจะเอ๊ะมันต้องจะต้องทำยังไงและจะต้องทำแบบไหนยังไงบ้าง ซึ่งทุกคนเนี่ยนะครับผมบอกได้เลยนะครับว่าแม้กระทั่งตัวผมเองก็ผมก็อยากได้คลิปไหนที่มียอดวิวสูงๆเนี่ยนะครับ มันคืออะไรครับมันคือเงินใช่ไหมครับ มันคือตังค์ที่เราจะต้องได้มา แต่บางครั้งคลิปเราเนี่ยเป็นยังไงครับ เราก็ยังไม่รู้นะครับว่ามันจะเด่นจะดังหรือเปล่าเพราะเราก็ไม่ใช่นักร้องนักแสดงนะครับ ที่แบบว่าโอ้โหพอโพสต์ออกไปปั๊บโอ้มันดังปุ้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 งเลยมันไม่ใช่นะครับ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยคือเขาก็อย่างว่านะครับคือเขาเรียกว่าอะไรครับพวกบันเทิงต่างๆเนี่ยมันก็จะพุ่งนะเพราะคนชอบดูแต่ถ้าเกิดคลิปทั่วๆไปจะทำยังไงนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาบอกให้กับท่านผู้ชมพี่ๆป้าๆน้าๆอาๆนะครับนะน้องๆที่นะที่กำลังอยากจะแบบเป็นยูทูบเบอร์มือใหม่ที่อยากจะได้ยอดวิวสูงๆว่าเอ๊ะจะทำยังไงนะครับ อันดับแรกเลยนะครับก็อยากจะให้ดูนะครับอะไรครับ เราเรียกว่าเอ่อมาศึกษาในส่วนของ CTR กันก่อน ซึ่ง CTR ก็คืออะไรครับ เราภาษาภาษาอังกฤษตัวเต็มเราเรียกว่า click through rate นะครับ ก็คืออัตราการคลิกผ่าน มันอยู่ตรงไหนครับ อัตราการคลิกผ่านนะครับ มันอยู่ตรงนี้นะครับ เวลาเราเข้าไปใน ยูทูบ เสร็จปั๊บนะครับอ่าเข้าไปใน ยูทูบ เสร็จปั๊บอ่าไปที่ YouTube Studio หลังบ้านเรานะครับ หลังจากนั้นแล้วเนี่ยเราก็มาที่ข้อมูลวิเคราะห์นะครับนะอัตราการคลิกผ่านก็คือมามาดูตรงนี้นะครับ คือการเข้าถึงอ่าคลิกการเข้าถึงเสร็จนี่นะครับนี่นี่นี่นะครับ ตรงนี้นะครับนี่นะก็คืออัตราการคลิกผ่านการแสดงผลนะครับนะหรือภาษาอังกฤษเราอย่างที่บอกไว้คือ click through rate นะครับ คือว่า YouTube จะแสดงผลให้คนให้คนเนี่ยนะครับ อื่นเนี่ยได้ดูอยู่แล้วนะครับ เวลาเราอัพคลิปลงไปเนี่ย YouTube เขาก็จะแสดงผลให้คนอื่นเขาดูตลอดเลยนะครับ ในการแสดงผล หนึ่งร้อย ครั้งเนี่ยนะครับ หรือหนึ่ง หนึ่งหรือว่าประมาณ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะจะมีคนคลิกปกเราก็ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้ถือว่า CTR หรืออัตราการคลิกผ่านเนี่ยนะครับ มันก็จะทำการประมวลผลนะครับให้เรานะฮะถ้าหากว่ามีการแสดงผล แปดสิบ ครั้งนะครับ หรือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะมีคนคลิกปกติก็ราวๆเท่าไหร่ครับราวๆ แปดเปอร์เซ็นต์ นะฮะอันนี้นะครับ YouTube เขาก็จะแสดงผลให้เรานะครับ ถ้ามีคนคลิกมากนะครับ ถ้ามีคนคลิกปกเรามากเนี่ยนะครับ สมมุติว่ามีคนคลิกปกเรา หนึ่งร้อย ครั้งนะครับ มีคนคลิกปกเรา สิบ ครั้งนะครับ ก็มันก็คือค่า CTR นะครับ มันก็อยู่ราวๆ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้ามีคนคลิกปกเราหนึ่งร้อย ครั้งนะครับนะ มีคนคลิกปกเราสิบครั้งเนี่ยนะครับมันก็ไอค่า CTR ตรงนี้มันก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะฮะเมื่อเรานำเมาส์ไปคลิกเราจะรู้นะครับ เปรียบเทียบกับ ยี่สิบแปด วันก่อน ตรงนี้นะครับมันเวลาเราเข้ามาดูตรงนี้นะครับ เราอย่าไปดูปัจจุบันณปัจจุบันนะครับ มันจะแสดงผลที่มันจะแสดงผลช้ากว่าเราเกือบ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 เดือนประมาณ ยี่สิบแปด วันนะครับอ่านดูนะครับนี่เห็นไหมครับ นะฮะเปรียบเทียบกับ ยี่สิบแปด วันก่อน ระบบแสดง ยอดดูการแสดงผลซึ่งเป็นการวัดความถี่ที่ผู้ชมดูวิดีโอหลังจากเห็นการแสดงผลสงสัยไหมครับว่ามีอัตราการคลิกผ่านแสดงผลในระดับสูงหรือต่ำนี่นะครับเราคลิกเข้าไปดูนะครับ มันก็เวลาเราคลิกเข้าไปดูปุ๊บนะครับ มันก็จะบอกให้เรานะครับว่า ตัวนี้เนี่ย CTR ตัวนี้เนี่ยนะครับเคล็ดลับในการใช้ข้อมูลการแสดงผลและ CTR เนี่ยมันก็จะบอกกันให้เราให้เรานะครับ อัตราการคลิกผ่านเป็นยังไงก็ลองไปอ่านดูนะครับ มันเยอะมากนะครับ เดี๋ยวผม นะฉันจะเพิ่มจำนวนแสดงผลหรือ CTR ได้อย่างไรนะครับเหตุใดแมทริกจึงไม่ตรงกับจำนวนของฉันนะครับเนี่ยหัวข้อนี้นะครับฉันจะเพิ่มจำนวนการแสดงผลหรือ CTR ได้อย่างไรนะเราคลิกเข้าไปดูนะครับ นี่นะครับ ระบบนี่เห็นไหมครับ เยอะแยะมากมายเลย เราอยากรู้ไปคลิกเข้าไปดูได้เลยนะครับอ่าโอเคนะครับ ผมบอกเคล็ดลับให้ เพราะปกติบางคนบอกโอ้ย จะทำยังไงแบบไหนดีนะครับใจเย็นๆการการที่เราจะเป็นยูทูบเบอร์ได้เนี่ยเราต้องเป็นไงครับ ต้องใจเย็นๆทำด้วยใจรักทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับ นะไม่ใช่ทำวันนี้พรุ่งนี้รวยมันก็เหมือนกับ เราเรียกว่าอะไรนะปลูกป่าสักอ่ะ ปลูกวันนี้พรุ่งนี้จะตัดต้นไม้มันเป็นไปไม่ได้นะครับ มันเป็นไปไม่ได้นะ ตรงนี้แหละครับที่ทุกคนนั้นอยากรู้ใช่ไหมครับ ทุกคนนั้นอยากรู้ เพราะทุกคนก็อยากจะมียอดวิวที่สูงๆนะครับ เพราะถ้ามีคนคลิกปกเรามากเนี่ย มันคืออะไรครับ มันหมายถึงเงินนะครับ มากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเช่นว่า บางคลิปเนี่ยเขาจะบอกว่าขอบคุณหนึ่งร้อยล้านวิวโอ้โหเป็นไงครับ ก็ลองไปคำนวณดูนะครับว่าเท่าไหร่ เพราะ ยูทูบ เนี่ยแนะนำคลิปเราทุกคลิปเลยนะครับ อยู่อย่างต่อเนื่องแล้วก็สม่ำเสมอเลยนะครับ ผ่านคลิปที่มีคนแนะนำถ้าหากว่ามีคนแนะนำคนแนะนำเยอะเนี่ย ยูทูบ ก็จะช่วยแนะนำเยอะขึ้นไปอีกนะฮะนี่คืออ่า CTR ของ YouTube นะครับ เพราะฉะนั้นการเพิ่ม CTR ก็คือเป็นการเพิ่มยอดวิวที่ชัดเจนมากเลย นะครับ เราต้องทำอ้าวแล้วจะทำยังไงให้เพิ่มยอดวิวให้ที่มันชัดเจนได้มีคน เข้ามาดูเนี่ยเยอะๆนะครับ ก็มันมีอยู่ประมาณ สี่ถึงห้า วิธีด้วยกันนะครับ ก่อนที่เราจะมาพูดถึงตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะสรุปนะครับว่าถ้าหากว่ายอด CTR ของเราตรงนี้เนี่ยมันอยู่ราวๆมันอยู่ที่เกณฑ์อยู่ที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าดีมากเลยนะครับ ดีมากโหเยี่ยม นะครับ ดีมากเลย แต่ถ้าหากว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอ้โห สุดยอดดีมากนะครับ สุดยอดดีมากเลย สุดยอดดีมากเลยนะครับ นี่ นะ อ่ะมาดูกันนะครับ อันดับแรกเลย เวลาเราทำ ยูทูบ เนี่ยนะครับ เราทำ ยูทูบ เนี่ยสิ่งสำคัญคืออะไรครับ หนึ่ง ใส่แท็ก นะครับ เราทำเรื่อง เครื่องยนต์นะครับ เราก็ต้องใส่แท็กเกี่ยวกับพวก พวกเรื่องเครื่องยนต์ ถ้าหากว่าเราไปใส่แท็กทำกับข้าวเงี้ยมันมันก็คนละเรื่องกันเลยนะครับ เวลา YouTube เขาแนะนำเนี่ยมันก็มันก็จะไปตามแท็ก ถ้าหากว่าเราไปทำอะไรครับ กับข้าวบ้างกีฬาบ้าง ไปส่องพระบ้าง แล้วคลิปเรามันก็จะไม่ ไม่ดังนะครับ การแนะนำมันก็จะ ต่ำลงนะฮะเพราะว่าเป็นที่แท็กที่เราใส่นะครับ อันถัดมานะครับ นะเมื่อเราใส่แท็กอันถัดมาก็คือเราก็ต้องมาอะไรครับ มาเช็คสถิติก่อนว่านะครับไอ้ตรงนี้เนี่ยนะครับ อัตราการคลิกผ่านตรงนี้ในระหว่างวันเนี่ยนะครับ ในระหว่างวันเนี่ย วันไหนนะครับที่มันตกนะครับวันไหนโอ้พุธที่สิบหกธันวามันตกตกเพราะอะไร เราก็เข้าไปดูในเนื้อหาเรานะครับ ว่ามันตกเพราะอะไรอันไหนที่มันสูงสุดนะครับ อย่างนี้ เก้าจุดเจ็ด เนี่ยเราก็ไปดูในคลิปเราเอ๊ะ วันที่เสาร์ที่ห้าธันวาเนี่ยนะครับได้ เก้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ CTR ได้ถึง เก้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เราทำคลิปเกี่ยวกับอะไร นะครับ เราก็ รู้พอรู้แนวทางเสร็จแล้วเราก็ทำคลิปอันนั้นนะครับ มันจะได้ยอด อ่า CTR ที่สูงขึ้นนะครับ อันนี้คือเป็นการเช็คสถิติอ่ะกี่ข้อแล้วเอาสองข้อแล้วนะครับสองข้อแล้ว นะข้อที่สามก็คือการใส่ปกนะครับ หน้าปกของ YouTube เนี่ยมันเป็นอะไรที่จำเป็นนะครับ ถ้าหากว่าเราทำคลิปแล้วเราไม่ยอมทำปกขี้เกียจทำปกอะนะฮะรับรองได้เลยครับว่า มันช้ามากนะครับ เหมือนช่องผมอะแรกๆผมทำมาเมื่อปีประมาณ สองพันสิบสอง ผมก็ทำผิดๆถูกๆผมไม่รู้จะผมไม่รู้จะถามใครนะครับ รู้แต่ว่าเอ้ยทำ YouTube แล้วได้ตังค์ก็ทำไปไม่เคยทำอะไรเลยสักอย่าง นะครับ บอกตรงๆเลยนะครับ ไม่เคยใส่หน้าปก ไม่เคยใส่แท็ก ไม่รู้อ่ะก็คนไม่รู้อ่ะนะครับ ก็เพิ่งมาเริ่มจริงจังเมื่อสองปีสามปีที่ผ่านมานี่เองพอพอทุกคนเขาเริ่มมาเข้าแชร์ ผมก็เริ่มเข้ากลุ่มนู้นเข้ากลุ่มนี้นะครับไปศึกษาถามคนนู้นถามคนนี้เอานะครับ มันตำรามันไม่มีขายหรอกนะครับนะมันไม่เหมือนตำราเรียนตำราเรียนยังมีขายแต่ตำรา YouTube มันไม่มีขายนะครับเขาบอกไม่หมดนะหน้าปกก็ต้องดูให้มันดูสวยงามนะครับ เตะตาเด่นชัดนะครับ สีที่ใช้เนี่ยก็ควรจะเป็นสีแจ่มๆนะครับ อย่างเช่นว่าสีเหลืองตัดกับสีดำเงี้ยนะครับ อันนี้คือสำคัญมากเลยนะฮะปกหน้าปกนะครับ ปกคลิปก็ต้องมีการอะไรครับ มีการต่อมาก็คือข้อที่สี่นะครับ ปกคลิปก็ต้องอะไรครับ ต้องสร้างความคุ้นเคย ด้วยนะครับ เพราะว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเรา เคยเห็นไหมครับเวลาปกบางปกคลิปบางปกเนี่ยก็จะมีรูปตัวเราเนี่ยเข้าไปด้วยทุกอันเลยอันนี้คือเขาสร้างเพื่อความคุ้นเคยเมื่อก่อนผมไม่รู้นะครับว่าไอ้เขาทำไมต้องเอาหน้าปกทำไมต้องเอารูปเราใส่ในตรงหน้าหน้าปกด้วยนะครับก็คือเป็นการสร้างความคุ้นเคยนะครับสงสัยอารมณ์นะครับสงสัยยังไงแบบไหนอย่างเช่นว่าเอ๊ะสงสัยว่า เหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยทำไมโควิดถึงถึงเยอะมากนะสงสัยนะครับโอ้พอสงสัยเสร็จแล้วเป็นไงครับเราเสพข่าวดูนู่นดูนี่ไปมันก็เกิดอารมณ์นะครับพอคนนู้นรู้ว่า เป็นนั้นคนนี้รู้ว่าเป็นอย่างนี้นะครับอารมณ์ก็เริ่มเข้ามานะครับเราต้องเวลาเราจะแสดงเราต้องใส่อารมณ์เข้าไปด้วย นะครับสุดท้ายเลยท้ายสุดท้ายสุดเลยท้ายสุดสุดสุดท้ายเลยนะครับก็คือในเรื่องของการพาดหัว นะครับการพาดหัวเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยเพราะว่าถ้าหากว่าเราไม่พาดหัวหัวหัวพาด <laughs> พาดหัวนะคนเขาอยากจะดูไหมบางคนเขาไม่อยากจะดู นะครับเพราะฉะนั้นมันก็เหมือนกับเราเนี่ยไปเดินไปที่ตลาดสมัยก่อนเราอยากจะซื้อหนังสือพิมพ์ใช่ไหมครับไม่ว่าจะมีค่ายไทยรัฐเดลินิวส์มติชน สยามรัฐนะครับเยอะแยะมากมายนะฮะ ถ้าหากว่า หนังสือพิมพ์ฉบับไหนที่เราไม่คุ้นเคยถึงแม้ว่าจะเราจะพาดหัวข่าวไปยังไงเราก็ไม่อยากจะหยิบมาแต่ถ้าหากว่าหนังสือพิมพ์อันไหนที่เราคุ้นเคยอย่างเช่นเดลินิวหรือว่าไทยรัฐเราก็จะหยิบอยากจะซื้อแต่เดลินิวกับไทยรัฐนะครับนี่คือเป็นการสร้างความคุ้นเคยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วปกคลิปเนี่ย นะต้องมีความคุ้นเคยนะครับการพาดหัว เราก็ต้องพาดหัวแบบอะไรครับ พาดหัวแบบสั้นๆอ่านแล้วเข้าใจได้ง่ายนะถ้าเกิดเราเดินผ่านปุ๊บในวิเดียวเนี่ยอยากจะรู้เรื่องเลยเอ๊ะมันคืออะไรนะครับการ สู้รบสงคราม ครั้งที่หนึ่งหุยเราเห็นพาดหัวปุ๊บโอ้โหอะไรเนี่ยเกิดการสู้รบกันอีกแล้วเหรอซื้อหยิบควักเงินในกระเป๋าจ่ายปั๊บซื้อนะครับนี่คือการพาดหัวนะฮะการพาดหัว แต่ถ้าเกิดเราพาดหัวยาวนะครับเราก็โอ้ไม่ค่อยอยากจะอ่านแต่ถ้าเกิดเราพาดแบบตัวโตๆนะครับสั้นๆอ่านแล้วอยากจะติดตามอยากอ่านแล้วอยากจะเข้าไปดูเนี่ยนี่นะครับเราเรียกว่าเทคนิคนะครับในการพาดหัวนะถ้าเกิดเราพาดหัวไม่ได้ให้เรานึกถึงหนังสือพิมพ์นะครับนะเขาจะมีพาดหัวใหญ่ๆเลยหน้าแรกใช่ไหมครับพอเราอ่านปุ๊บมันมันจะมีคำน้อยๆนะครับตรงด้านล่างบอกติดตามหน้าที่สี่สิบห้าอ่าเห็นไหมครับเราอยากจะรู้เราก็จะเปิดอ่านเวลาก็ต้องอะไรครับควักตังค์ซื้อหนังสือพิมพ์ฉบับนั้นนี่แหละครับนะที่ผมพูดมาทั้งหลายทั้งปวงมันก็มีประมาณเท่านี้นะครับเพราะฉะนั้นสำหรับยูทูบเบอร์มือใหม่ๆนะครับขอขอให้อดทนสู้ๆนะครับเพราะว่ามันระยะทางมันไกล นะครับ มันไกลมากเราเดินทางมันไม่ใช่ทำวันนี้วันพรุ่งนี้รวย อย่างที่ผมบอกไว้มันก็คือเหมือนกับการปลูกต้นสักนะครับการปลูกต้นสักถ้าหากว่าเราปลูกต้นสักหนึ่งหนึ่งไอ้เนื้อที่หนึ่งแปลงเราปลูกต้นสักเราลงเลยปื๊ดถามว่ามันจะกว่ากว่ามันจะโตกว่ามันจะได้อะไรครับได้เนื้อไม้เนี่ยมันก็ใช้เวลาหลายปีนะครับยิ่งถ้าเกิดสิบปีขึ้นไปเนี่ยเป็นยังไงครับมันมูลค่าของเราเนี่ยหรือช่องของเราก็จะมีมูลค่าเพิ่มมากขึ้นอาวิวเราก็เพิ่มมากขึ้นใช่ไหมครับแล้วก็เงินเราก็ได้เพิ่มมากขึ้นนะครับเปรียบเสมือนกับเนื้อไม้ต้นสักยิ่งยิ่งโตยิ่งโตยิ่งโตไอ้พวกกระพี้มันก็ไม่มีละนะครับเปลือกมันก็ไม่มีละมันมีแต่อะไรครับเห็นแต่เนื้อเห็นแต่เนื้อนะครับเพราะฉะนั้นขอให้อดทนเข้าไว้ในการทำ ยูทูบ นะครับถามว่าดีไหมดีดีมากเลยนะครับเป็นการทำอะไรที่ผมว่าช่องนี้เป็นช่องที่ดีที่สุดในการเผยแพร่ความรู้เรื่องต่างๆให้กับคนทั้งโลกดูอะไรดูนะครับเวลาทำครั้งแรกเราอย่าไปหวังเรื่องเงินนะครับบอกให้เลยทำด้วยใจรักก่อนนะครับทำด้วยใจรักเมื่อเราใจรักเสร็จปุ๊บ เราทุกสิ่งทุกอย่างมันจะตามมาเองโอเคนะครับ <laughs> มีอะไรก็ถามใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะหาคำตอบมาตอบให้นะครับผมก็ทำมาราวๆ เจ็ดถึงแปด ปีละณตอนนี้นะครับนะโอเคนะครับสวัสดีครับ